สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายนะคะ ก็ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ จนถึง แปด เมษายน หกห้า นะคะ ก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ เมื่อย้ายเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรต่อชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีเมถุนก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าดวงเนี่ยนะคะจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ดวงชะตานะคะบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยก็แปลว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยทำอะไรคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ หรือเป็นที่นับหน้าถือตานะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะ บุคคลรอบข้าง หรือคนใกล้ตัวเนี่ยเขา เขาเห็นดีเห็นงามด้วยกับคุณนะคะ หรือเขา ยอมรับใน ความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็ยอมรับในเรื่องของศักยภาพความรู้นะคะ ยอมรับในตัวคุณจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การนับถือคุณนะคะ ให้การยอมรับคุณนะคะดวงชะตาเนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ ถึง แปด เมษายน หกห้า ก็คือปีหน้าเนี่ยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยท่านใดที่กำลังรอในเรื่องของขั้นตำแหน่งรอในเรื่องของความก้าวหน้า ในเรื่องความก้าวหน้าต่างๆนะคะ เช่นความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ หรือความก้าวหน้าในสิ่งที่ตนปรารถนาเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสดีๆนะคะ มีโอกาสมีความก้าวหน้าเติบโต หรือมีการขยับขยายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ถ้ามุ่งเน้นไปที่เรื่องงานเนี่ยก็ มีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งได้เลื่อนยศนะคะ หรือมีโอกาสได้เติบโตในสายงานที่ตัวเองทำอยู่มากขึ้น หรือเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ต่อยอดได้ ทำอะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆ หรือได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วสามารถนำมาพัฒนานำมาต่อยอดนะคะ ให้คุณได้ เติบโตก้าวหน้าในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะคะ เรื่องงานก็จะมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญอะไรต่างๆมากขึ้นด้วยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวเมถุนเนี่ยอาจ จะแปลได้อีกกรณีหนึ่งคือคุณมีโอกาสที่จะ เดินทาง มีการเดินทางบ่อย หรือมีเหตุให้ต้องเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีการมีสัญมีการสัญจรบ่อยละกันนะคะ ในช่วง ที่ทำนายไปนะคะ แล้วก็รวมไปถึงยังแปลกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ เข้าใกล้ในเรื่องของศาสนาก็ได้นะคะ ได้ทำบุญมากขึ้น ได้ปฏิบัติธรรมมากขึ้น หรือชอบเข้าวัดเข้าวามากขึ้น อยากที่จะทำบุญ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย อยากที่จะสะสมบุญสร้างบุญกุศลไว้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปกราบ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะพบพระสงฆ์ ผู้มีญาณหรือพบพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบจริงจังนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวเมถุนเนี่ยนะคะก็ ต้องบอกว่าเป็นช่วง ที่ดีหรือมีตัวคุณนั้นจะมีโอกาสดีๆแล้วกันนะคะ ในเรื่องของลาภยศในเรื่องของ ขั้นตำแหน่งนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเนี่ยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้ชาวเมถุนเนี่ยเป็นไปได้ทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็ให้ทำแบบเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอย่าออกหน้าเกินไปหรืออย่าโดดเด่นเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณกระทำอยู่ดำเนินอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะเป็นที่ปรึกษาจะดีที่สุดนะคะ หรือเป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังผู้อื่นจึงจะดีนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสนะคะที่จะมีคนปองร้ายหรือมีคนอิจฉาริษยา มีศัตรูเกิดขึ้นในที่ลับ ศัตรูในที่ลับหมายถึงว่าเป็นคนที่ คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าจะเป็นเขา มีโอกาสมีศัตรูเกิดขึ้นในที่ลับ หรือคนที่คุณ คนที่คุณไม่คิดว่าคุณจะมีปัญหากับเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบคุณโดยปริยาย โดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการ ถูกปองร้ายใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็คดีความต่างๆนี้ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ดวงชะตาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะมีศัตรูหรือมีปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะคลี่คลายนะคะ ปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนสุภาก็ถือว่าโคจรโดดเด่น แล้วก็ ให้คุณในเรื่องของลาภยศสรรเสริญ หรือให้คุณในเรื่องของขั้นตำแหน่ง ให้คุณในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ หรือการได้พบเจออะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ต่อยอดพัฒนาตนเองมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่หยุดพัฒนาตนเอง เป็นช่วงที่คุณจะมีแต่ความก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าจะไม่ถอยหลังนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะ ได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆ ได้ทดลองอะไรใหม่ๆ คือจะมุ่งไปข้างหน้าจะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ จะไม่หยุดอยู่กับที่จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาเนี่ยต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในช่วงที่คุณจะเรียนเข้าเรียนรู้เร็ว เรียนเข้าใจง่าย นะคะ ในเรื่องของการสอบการ เรียนต่างๆเนี่ยนะคะ จะทำคะแนนได้ดีด้วยนะคะ เรียนรู้เร็วทำคะแนนให้ดี จะเป็นในลักษณะนี้สำหรับคนอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษานะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ ดวงเนี่ยชาวราศีเมถุนเรื่องงานเนี่ยก็เป็นช่วงที่ทำอะไรทางการงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็มีมีโอกาสเติบโตหรือมีความก้าวหน้าพัฒนาขยับขยายในงานที่ทำอยู่นะคะ มีแนวโน้มสูงในเรื่องที่จะมีโชคทางการงานหรือมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเรื่องงานก็ต้องขยับตัวดีขึ้น มีโอกาสดีๆทางการงานนะคะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณก็จะมีคนรู้จักมากขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะ หรือว่าถ้าทำงาน ประจำเนี่ยนะคะ ก็ต้องได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวเมถุนเนี่ยท่านในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยคู่ครองคนรักจะนำความเจริญมาให้นำความก้าวหน้ามาให้นำโชคนำลาภมาให้นำแต่สิ่งดีๆมาให้กับเจ้าชะตาสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักนะคะ หรือท่านใดที่ไม่มีคู่เนี่ยก็จะแปลว่าก็มีโอกาสที่จะมีโชคหรือมีความโชคดีบางอย่างจากเพศตรงข้ามจากคนที่คบหาดูใจอยู่ นะคะคำว่าโชคจากเพศตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่เป็น คนรักอย่างเดียวก็ได้นะจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสได้โชคจากเขาหรือจะแปลว่าชาวเมถุนคุณมีโอกาสเกิดคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือการทำนิติกรรมคู่ร่วมหุ้นลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้หรือจะแปลว่าคุณมีการติดต่อการ connection มีกลุ่มคนเครือข่ายกับคนอายุมากกว่าอาวุโสกว่ากับคนที่มีขั้นมีตำแหน่งสูงกว่ามีหน้าที่การงานที่ดีเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะส่วนสุขภาพเนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะสุขภาพเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เตะนู่นชนนี่นะคะระวังมีดบาดประตูหนีบด้วยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ